คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาดูกันต่อที่หวยมาเลนะคะสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่15พฤษภานะคะเพื่อนๆก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางเรามาดูผลกันก่อนนะคะท่านไหนที่ตามสูตรวัดดวงมาเลวันที่12นะคะถือว่าปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆมาดูผลกันเลยนะคะ3ตัวบนออก7 4 8นะคะ2ตัวบน4 8 2ตัวล่าง0 1นะคะเพื่อนๆ48เราไม่เข้านะคะส่วน2ตัวล่าง01นะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆเลยเนาะเลขเด่นนะคะเด่นเลข0ท่านไหนที่วิ่ง0ก็เข้าหลัก10นะคะเราเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเลขกำลังวันนะคะเลขในตารางมาเลเราเข้า48นะคะรูด8เข้า48สูตรวัดดวงเราเข้า01ตรงๆนะคะ2ตัวล่างเนาะเพื่อนๆคะเรามาดูของวันที่15พฤษภากันเลยเนาะเลขเด่นนะคะมีเลข9กับเลข2นะคะเด่น9กับ2เลข9นะคะต้องเจาะให้5ชุดเนาะมี9009 9119 9229 9339และตัวสุดท้าย9779นะคะเลข2มี20นะคะ21 22 25แล้วก็27นะคะเพื่อนๆเนาะต้องมีมาฝากอย่างละ5ชุดนะคะมาดูตัวกันกันนะคะตัวกันจะเป็นเลข5ค่ะมี50นะคะ51 53 55แล้วก็58นะคะชอบก็ตามได้เลยนะคะชอบก็แคปหน้าจอแล้วซื้อตามเนาะท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลข9รูดเลข2นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลด้วยเนาะท่านไหนที่ชอบของลาวพัฒนานะคะ88ก็ตามได้เนาะวันนี้ต้อมว่าเลขเบิ้ลน่าจะมาเลยนะคะเพื่อนๆน่าจะมาเลขเบิ้ลเนาะท่านไหนชอบนะคะเลขเบิ้ลก็เลือกซื้อนะคะหรือว่าจะรูดเบิ้ลเลยก็ได้เนาะต้อมนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย